เมื่อแฟนไม่ซื้อแคร์แบร์ให้
ก็ของแถมเป็นไงบ้างถูกใจไหม
ถูก
หรืออยากได้อะไรเพิ่มไหม
ยังไม่ได้ดู
พี่ให้โอกาสนะพี่ถามว่าอยากได้อะไรเพิ่มไหม ถ้าดูคลิปก็จะรู้ว่าพี่ชอบแถมใช่ไหมอยากได้อะไรเพิ่มไหม
จริงๆก็อยากได้ Care Bear เพราะหนูไม่เคยมี Care Bear เลย
จริงเหรอ
จริง
ชอบตุ๊กตาเหรอทำไมไม่ให้คุณแฟนซื้อให้อ่ะคุณแฟน
ดอกไม้สักดอกยังไม่มีเลย
เอาตายแล้วเอาขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
อ้าวตายแล้ว ลงได้ไหมเนี่ย
ขอโทษค่ะ โอเคอยากได้ Care Bear อ่ะ ให้หนึ่งตัวให้หนึ่งตัว
จริงเหรอพี่
จริงจริง
หนูเล็งตัวนี้มานาน
อ๋อตัวนั้นรอหยิบได้เลยนี่ โอเค
หนูชอบสี rainbow มาก
คุณแม่ทำไม
ภูมิใจว่าฉัน
และในคลิปต่อไปนะคะ คู่นี้จะมีบทสัมภาษณ์พิเศษค่ะ เนื่องจากผู้หญิงนะคะ เป็นสาวก Android แต่ฝ่ายชายเป็นสาวก iOS กดติดตามไว้เลย